นะครับ ผมไป กราบสรีระองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวมาก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆเล่าให้พี่น้องฟัง พี่น้องพันธมิตรอุดร ให้ความต้อนรับอย่างดีมาก ญาติญาติธรรมของวัดป่าบ้านตาดทุกคน ก็ให้ความต้อนรับแล้วก็เล่าให้ฟัง ผมอยากจะเรียนอันนี้ไปถึงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณสาธิตวงศ์หนองเตย และคุณองอาจคล้ามไพบูลย์ที่ไปกันสามคน ว่าพวกเขาคิดยังไงกับพวกคุณ ทุกคนที่คุยด้วยบอกว่า มาทำไมมาเพื่อสร้างภาพ ทุกคนพูดบอกว่า ตอนหลวงตามีชีวิตอยู่ไม่เห็นมากราบท่านไม่เห็นมาขอคำแนะนำจากท่าน พอท่านสิ้นไปเห็นคนมากันเป็นเป็นแสนแสนคนก็อยากจะมาปรากฏตัวเพื่อให้ปรากฏในภาพถ่ายทีวีเท่านั้นเอง แล้วเขาก็พูด อันนี้เป็นคำพูดของเขานะฮะคุณอภิสิทธิ์ผมไม่ได้พูดเลย เขาบอกว่ากำหนดการมาถึงแล้วแจ้งว่าจะมา ทางวัดก็เตรียมพระผู้ใหญ่ก็รอ พอรถจอดปั๊บ แทนที่จะมุ่งไปที่ศาลาเลย กับ พี่น้องเขาพูดเองนะกับเตะจุ้ยเดินไปที่เมนที่กำลังสร้างทำเป็นชมเมนติชมบอกว่าอันโน้นอันนี้อันนี้อันนั้นแล้วหันมาบอกว่าต้องพยายามทำให้ทันเขาก็บอกว่าเมนอันนี้ขอประทานโทษคุณอภิสิทธิ์อย่าเสือกเพราะว่า เพราะชาวบ้านและพระเขาทำกันเอง ชาวบ้านและพระเขาทำกันเอง แล้วก็ทำทันวนไปที่เมน โชว์ตัว ให้ออกทีวี ครึ่งชั่วโมงแล้วให้พระ ผู้ใหญ่ที่แต่ละองค์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระอริยสงฆ์ต้องนั่งรอไอ้เด็กเมื่อวันซืนสามคน แต่ว่า พี่น้องชาวพันธมิตรอุดรเขาก็บอกว่าหนูสะใจมันเพราะว่าหนูรู้ว่าพอมันกราบเสร็จ พอ พระสวดเสร็จเทศเสร็จมันก็จะรีบกลับทันทีแต่วันนั้น องค์ปาฐกองค์เทศเทศสองชั่วโมงเต็มๆ บอกหนูสะใจมากอ่ะ แล้วเจอทีเด็ดพันธมิตรอุดรเอากระดาษแผ่นหนึ่งพับยื่นให้พร้อมกับกล่อง ตอนแรกก็ตกใจไม่กล้ารับพอรับมาเปิดออกเป็นคำเขียนโตๆเลยบอกว่าหลวงตาเคยสอนให้รักชาติรักบ้านรักเมืองรักแผ่นดินทำไมคุณถึงทำให้แผ่นดินต้องเสียไป แล้วในกล่องนั้นก็เป็นหนังสือ ที่พวกเราได้รับแจกฟรีสามสิบสามข้อที่ต้องตอบจำได้เปล่า พี่น้องครับ วันนี้ มีสองสามเรื่องที่จะพูด แล้วเราจบ ลงด้วยการร้องเพลงด้วยกันคือเพลงเราสู้ เราสู้นี่พี่น้องรู้ใช่ไหมว่าใครแต่ง พระเจ้าอยู่หัวแต่ง แล้วทำนองใครเขียนพระเจ้าอยู่หัวเขียนเหมือนกัน เป็นเพลงเดียว ที่พระเจ้าอยู่หัวทั้งเขียนและก็ให้ทำนอง นะฮะเอาไว้ตอนจบนะฮะ วันนี้มีอยู่สามเรื่องที่จะพูด เรื่องแรกคือเรื่องของคุณ ไตรรงค์สุวรรณคีรีและอลงกรณ์พลบุตรที่ไปเยือนเขมร แล้วคุณอรรถพรอรรถพรพลบุตรน้องชายอลงกรณ์พลบุตรสสจังหวัดเพชรบุรี พูดออกมาบอกว่าที่พวกเขาอยากจะช่วยคุณราตรีและคุณวีรานั้นเขาช่วยยากเพราะพันธมิตรทำให้ช่วยยาก และก็เป็นคำพูดเดียวกับที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดด้วย ผมก็เลยอยากฝากไปบอกข้อแรกก่อน ฝากบอกพี่น้องเมืองเพชร สกุลพลบุตรพวกนี้พี่น้องยังจะเลือกอีกเหรอพี่น้อง เพชรบุรี แสดงจุดยืนคนรักชาติ พูดไปให้เต็มที่กระจายไปทั่วเมืองเพชร ว่าจากนี้ไปไม่ว่าอลงกรณ์หรืออรรถพรอย่าไปเลือกมันพี่น้อง ทำได้ไม่ได้พี่น้องเมืองเพชร พี่น้องเมืองเพชรที่ดู เอส ที วี อยู่ คนพวกนี้ใช้ได้ยังไง พันธมิตรเมืองเพชรอย่าลืม อลงกรณ์พลบุตรสมัยเป็นฝ่ายค้าน ฟ้อง ฝ่ายเนวินชิดชอบ ฟ้องแหลกฟ้องลาเลย ฟ้องนายวิชัยรักศรีอักษรเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองนั้น ปราบคอร์รัปชัน แต่พอมาได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ สุเทพกระซิบบอกให้ช่วยถอนฟ้องพวกนี้หน่อยอลงกรณ์ถอนฟ้องเฉยเลยเพราะว่าได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว พี่น้องเมืองเพชร คนเพชรใจนักเลง คนเพชรมีสัจจะ คนเพชรไม่ขี้ขลาดตาขาว คนเพชรคิดยังไง ทำอย่างนั้น คนเพชรต้องบอกต่อๆกันไปว่าจะไม่เลือกพวกพลบุตรไม่ว่าจะเป็นอลงกรณ์หรืออรรถพร กระจายข่าวออกไปเยอะๆกระจายข่าวออกไปเยอะๆพี่น้อง พี่น้องเขาพูดได้ยังไง ว่าการชุมนุมของพันธมิตร ทำให้เขาช่วยคุณราตรีคุณวีระยากผมจะถามเขาคำหนึ่งก่อน ไอ้ที่พวกคุณเนี่ยสามารถช่วยวีระกับราตรีได้วันแรกทำไมคุณไม่ทำ ใช่ไหมใช่พี่น้อง ทำไมปล่อยให้เขมรมันจับวีระกับราตรีบนผืนแผ่นดินไทย หน้าด้านใช่ไหมใช่ พูดเอาแต่ได้ใช่ไหมใช่ แล้วเวลาเราชุมนุมอยู่ร้อยเก้าสิบสามวันก็ไม่ใช่อรรถพรนี่เหรอมาเกาะแกะอยู่แถวเวทีตอนนั้น พอเป็นสส ทำเป็นวัวลืมตีนไปได้ พี่น้องพันธมิตรเมืองเพชรงานเข้า อย่าลืมนะ ความแค้นอันนี้ ต้องกระจายให้คนเมืองเพชรอย่างน้อยที่สุดในเขตอำเภอเมืองอย่าไปเลือกมันเลย พี่น้องครับ ผมจะมีอะไรพิเศษให้นิดหนึ่ง